สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ วันหยุด วันนี้เรามาทำเกษตรกันนะครับ ด้านนี้จะเป็นไผ่ภูกระดึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไผ่ตรงนะครับ ไผ่ตรง เหมือนมาจากปราจีนนะครับ เหมือนไผ่ลืมแล้งนะครับ อันนี้ตรงนี้มีโครงการว่าจะเลี้ยงหอย เลี้ยงกบ แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งนะครับ เป็นกุ้งแม่น้ำกำลังทดลองเลี้ยงอยู่ แต่ว่าตอนนี้กำลังทดลองดูว่าดินทรายเนี่ยครับ มันจะอุ้มน้ำหรือเปล่า แต่ว่าไม่กลัวหรอกเพราะว่าสระน้ำอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ นี่ลองเปิดให้ดูว่ามันจะแห้งไวหรือเปล่านี่นะครับ ระบบปั๊ม ถ้าเกิดเราไม่ให้รดต้นไม้อัตโนมัติ เราก็เปิดลงมานี่นะครับ เปิดลงมานี่ แล้วก็ใส่ให้กุ้งนะครับ ให้ปลาตรงนี้ จะเลี้ยงปลาหมอเทศนะครับ ชอบกิน พื้นที่เต็มเลยตรงนี้ ตรงนี้พื้นที่ประมาณไร่กว่านะครับ เป็นพื้นที่ต่ำครับ จุดนี้จะทำเป็นกระท่อมทำเป็นบ้านพักนะครับ ส่วนห้องน้ำด้านนู้น ที่จะทำห้องน้ำไกลเพราะไม่อยากให้อยู่ใกล้สระอันนี้จะทำเป็นน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ พื้นที่ตรงนี้ฝั่งนี้12ไร่ฝั่งนี้12ไร่ ก็อยากจะซื้อเพิ่มนะครับ แต่ดูตังก่อน อันนี้ฝรั่งแดงฝรั่งทับทิมสยาม อันนี้มะดัน อันนี้มะม่วงไข่ตึก อันนี้เพชรปากช่องนะครับนี่นายังปลูกไม่เสร็จสระนี้ไฮไลท์ครับแต่ดูมะม่วงก่อน โอ้โหมะม่วงหลวงแจกนะครับ หลวงแจกเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ พันน้ำดอกไม้นะครับ โอ้โหติดลูกแล้ว ลูกใหญ่ด้วยสิอ๋อนี่ง่ายสระนี้เดิมเป็นของโครงการบริหารจัดการเกษตรแบบผสมผสานสระน้ำเก็บขนาดเล็ก 1,260 ลูกบาศก์เมตรจังหวัดศรีสะเกษพอดีแม่ได้โครงการมานะครับ เมื่อ2ปีที่แล้ว ก็เดิมขุดแค่4เมตรนะครับ แล้วก็น้ำแห้งไป ตอนนี้ผมให้แมคโครมาขุดลงไปอีก3เมตรนะครับ พอดีเจอตาน้ำจากนั้นก็ใสแจ้วเลยใสมากนะครับ ตอนแมคโครขุดเสร็จปุ๊บพอเบี่ยงไปทิ้งดินกลับมานี่น้ำใสแล้วนะครับ อันนี้ปั๊มอีกตัวหนึ่งเดินชั่วคราวนะครับ ไว้ลดต้นกิ่งพันธุ์ไว้ทำกิ่งพันธุ์ต้นไม้นะครับอ๋อหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์เหมือนกัน นี่มะม่วงติดลูกละ ติดลูกหลายต้น อันนี้แท้งไว้ อาบน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบน ทัศนวิสัยด้านบน วิวนี้เท่เลย วิวนี้โอ้โห ว้าวว้าว พื้นที่ตรงนี้จะเป็น จุดทำแท้งน้ำนะครับผมเลยให้เขาแมคโครเขาเอาดิน ทำสูงๆไว้นะครับ จะทำเป็นแท้ง ของสูตรพี่โจนจันไดนะครับ เป็นการกรองแบบใช้ บ่อซีเมนต์นะครับ นี่ครับที่ตรงนี้2 ไร่ 2 ไร่นี่ผมปลูก ด้านซ้ายมือสุดเลยเป็นพันธุ์ไผ่นะครับ มี ซางหม่นเก้าดาวเก้าดาวหนามน้อยแล้วก็ดำดีมอแล้วก็ไผ่เลี้ยงนะครับ จะทำพันธุ์ขายนะครับ แล้วก็ เดิมตรงนี้เป็น เฉพาะปลูกอ้อยพันธุ์สุพรรณ50นะครับแต่ว่า เนื่องจากว่า มันแพงนะครับ ซื้อมาก็ถ้าที่อุบลข้อละ10 บาทนะครับ ซื้อข้อละ10 บาทแต่พอดีมีพวกที่บุรีรัมย์นะครับให้ พันธุ์มาแบบราคาไม่แพงมากไม่ราคาไม่แรงนะครับ ปลูกนะครับเดี๋ยวได้ต้นพันธุ์มาเสร็จปุ๊บเราจะย้ายไปปลูกนู้นนะครับปลูกฝั่งนู้น อันนี้ก็คือก็ให้ได้รีดน้ำก่อนหนึ่งครั้งก่อนแล้วก็จะย้ายอ้อยไปปลูกที่อื่นนะครับ ตรงนี้เลยนี่ ต้นไม้ยืนต้น อันแรกเลยคือลิ้นจี่นะครับพันธุ์ หนองคายนะครับ แล้ว ลำไยอีดอ ขนุน แดงสุริยา ส้มโอ ทับทิมสยามแดงทับทิมสยาม แล้วก็ มะขาม อะโวคาโดแล้วก็ฝรั่งทับทิมสยามอีกนะครับชื่อทับทิมสยามเยอะมากเลย นี่ระบบแรกเลย อันนี้คือระบบให้น้ำที่ไม่ใช่อัตโนมัติปั๊มสีส้มเมื่อกี้นะครับที่น้ำสวยๆผมให้ ต้นที่ผมจะทำ เป็นกิ่งพันธุ์นะครับ สนใจชอบทำกิ่งพันธุ์นะครับเพราะว่า มันเป็นการหารายได้กระเป๋าที่2ที่3ที่แบบถ้าเกิดเหตุการณ์ อะไรที่ว่าทำให้บริษัทที่เราอยู่ มันไม่เหมือนเดิมนี่เราก็สามารถมีตรงนี้ safety ไว้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ยอมรับเหนื่อยนะครับอันนี้ ลำไยนะครับลำไย นี่เลยน้ำหยด พาไปดูนะฮะ กิ่งพันธุ์นะครับนี่ แดงสุริยานะครับตัวนี้ ลอง search ดูนะครับเป็นสีชมพูเลยอะสีแดงๆชมพูนี่แหละ อันนี้ต้นเลือดนะครับ ใครสมัยเด็กๆใครอยากชอบกินต้นว่ามั่งผมแต่ก่อนก็ปีนเอานะครับ ปีนกินต้นว่าตอนนี้กำลังสุกพอดีเลยนะครับผมให้ดู สุกเดี๋ยวต่อยลงมา มานะครับต้นว่าตัวเปรี้ยวนะครับเป็น รสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับโอ้โหเนี่ยทำไมเขาเรียกลูกเลือดเนี่ยครับเป็นเลือดเลยครับ ชิมเลย จวด จวดจ้านนะครับ กลืนเม็ดเลย งอกไอ้ท้องมันไม่รู้ อันนี้เป็นมะขาม เปรี้ยวยักษ์นะครับ แล้วก็ พาไปดูอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดต้นนี้ซื้อมา คุ้มเลยนะครับ นี่สามารถทำกิ่งได้1 2 3 4 5 6 7 7กิ่งนะครับ กิ่งละ200แค่นี้ก็คุ้มแล้ว ดูอันนี้ต้นละ250แม่เจ้า พันแฮทนะครับเนี่ยแฮท นี่ครับซื้อจากเน็ตนะครับ250ค่าขนส่งอีก60 บาท แทบช็อก อันนี้พิงเคอร์ตันนะครับ ก็อันเดียวกันครับเป็นอะโวคาโด หลายสายพันธุ์ครับ อันนี้สตอทำไมต้องปลูกคู่เป็นผัวเมียนะครับต้องปลูกคู่ อันนี้ก็ เขาเรียกว่ากระท้อนปุยฝ้ายจากปาจีนนะครับ ครับ ด้านนี้สวนยางไม่เกิดประโยชน์ ตอนนี้ อันนี้ก็เพาะต้นยางนะครับ อันนี้ผมเพาะต้นยางไว้ให้งอกแล้วก็จะเอาไป ปลูกแซมในนี่ครับเป็นป่าทำป่าเลยตรงนี้ จะทำป่าเลยตรงนู้นก็จะปลูกอ้อย ตรงนู้นก็สระนะครับแต่สระแห้ง นี่ ต้นอ้อยอวบมากนะครับเดือนเดียวนะครับอวบมากเลย เท่านิ้วโป้งนะครับเดี๋ยวเราให้มันได้ข้อหนึ่งเราก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็ตัดได้เลยนะครับ อ้อยมันต้อง9 เดือนนะครับประมาณ9 เดือนถึงจะหวาน ก่อนตัดก็คือเราก็ งดน้ำมัน ก่อนแล้วก็ตัดมันจะได้แบบ รสชาติจะได้หวาน อันนี้เพิ่งปลูกใหม่เมื่อวานนะครับ ฝรั่งที่มีสีม่วงข้างในครับ ลูกก็สีม่วงใบก็สีม่วงม่วงหมดนะครับ ม่วงหมดเลย ผมปลูกตรงนี้ก็ แถวละ50 ต้น100 ต้นครับตรงนี้100 ต้น100 ต้น ยังไม่ได้เจาะน้ำหยดให้เขาเลย เดี๋ยวรอค่อยว่ากัน ร้อนว่ะวันนี้ร้อนมาก อุณหภูมิทุกวันนี้39นะครับวันนี้ยัง เย็นมาหน่อยครับเมื่อวานฝนหลวงตกรอบๆนะครับแต่ไม่ถึงตรงนี้นะครับ โอ้อันนี้ต้นครุฑ เล็บครุฑนี้เอามาทำพันธุ์นะครับปลูกที่บ้านเยอะแล้วก็เลยเอามาตากแดดดูดิมันจะเป็นยังไงมั่ง แถวนี้โซนนี้เป็นโซนเพาะนะครับ ก็ผมเพาะหญ้าต่างเหรียญนะครับ มันขึ้นบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ขึ้นบ้างแหละ เป็นหญ้าที่แบบ เอาไว้คุมดินนะครับ มันสามารถที่จะ ทำลายหญ้าอื่นได้หมดเลยนะครับนี่เริ่มขึ้นแล้ว นี่หญ้าต่างเหรียญเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย เพาะครับเริ่มขึ้นแล้ว ได้เรื่องนี่ไงนี่ ส่วนตรงนี้เป็นหญ้าอัลฟาฟานะครับ ลองซื้อมาปลูกดูมันจะเป็นหรือเปล่าแต่มันงอกแล้วนะ มันงอกแล้วแต่ว่ามันจะเป็นให้หรือเปล่าไม่รู้นี่งอกแล้วงอกแล้วอัลฟาฟานะครับให้วัวนะครับ พาไปดูสระ แจ๋วเลยแหละสระเขาอะ ว้าว สระนี้มีโครงการว่าจะส่งน้ำไปที่ปากทางนะครับ ส่งน้ำดิบก็คือกรองระดับหนึ่งแหละ ผมจะกรองใส่พี่เอาสูตรของพี่โจนจันไดนะครับทำท่อแท้งแล้วก็ได้น้ำปุ๊บแล้วก็ส่งน้ำจากที่สูงไปตรงนู้นนะครับ250 เมตร วันนี้ไทยวัสดุมาส่งไทยวัสดุสาขาอุบลมาส่งของนะครับ250 เมตร ก็รอของอยู่วันนี้ แล้วก็เป็นน้ำอุปโภคบริโภคนะครับจริงๆบางท่านก็ทานได้นะครับ แต่ว่าอยากให้มันดีแล้วดีเยี่ยมนะครับ ผมก็เลยติดต่อทาง MV แล้วก็กิฟฟารีนหรือซูเหลียนนะครับให้มาติดเครื่องกรองนะครับ แล้วก็กดเป็นน้ำดื่มได้นะครับ ไม่มีแห้งครับตอนนี้ เพราะว่าที่คิดอย่างนี้เป็นเพราะว่าการขายทรัพยากรน้ำเนี่ยน้ำสำคัญมากนะครับสำคัญมากเพราะว่าณตอนนี้ประปาเขาเปิดเป็นเวลานะครับ เปิดเช้าเปิดเย็นแค่นั้นเอง แต่น้ำตรงนี้เรามีใช้ตลอด แล้วผมมีโครงการว่าถ้าเกิดมีงานบุญงานอะไรของโรงเรียนหรือวัดนะครับ เราก็อยากให้เขาได้ประหยัดในส่วนนี้นะครับ เราก็ถือว่าเป็นการทำบุญพึ่งพาสังคมพึ่งพากันนะครับ เรามีอะไรที่ของดีก็แบ่งปันที่เหลือใช้ก็แบ่งปันเขามั่งครับผมอยากเห็นคนถ่ายไหมโอ้ยเวลาก็มีน้อยวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนเนาะว้าวย่าแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบาย